สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์วาสนาจะมาดูดวงชาวราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2565 ราศีสิงห์ความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มคนโสดแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเจอไพ่แบบนี้สีชมพูเป็นรูปจากราศีแบบนี้แน่นอนเลยคลิปคนโสดประจำเดือนมิถุนายน ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง คลิปนี้จะตอบโจทย์ให้กับคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาต้องเปิดใจกว้างๆให้อาจารย์วาสนาด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของใครมาตั้งดวงนะ เราเป็นการดูดวงแบบภาพรวมและเป็นภาพรวมของราศีสิงห์ในด้านความรักของคนโสดเท่านั้น บางคนก็จะตรงตามคลิปพยากรณ์ทั้งหมดเลย บางคนก็มีบางช่วงบางตอนที่ไปคล้ายคลึงดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ก่อนอื่นค่ะสโลแกนของเรา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามา เปิดไพ่กันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มคนโสดนะคะ ใครอยากดูดวงประจำเดือนมิถุนายนอาจารย์ดูไว้เรียบร้อยแล้ว แบ่งออกเป็นคนที่เกิดแต่ละวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไปดูค่ะ การทำบุญหนุนดวงเลขบันดาลทรัพย์สีมงคล บอกไว้หมดแล้ว คลิปนี้เป็นของคนโสดล้วนๆเท่านั้นนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เราจะบอกออกเป็นมิติรัก3มิติรักความสัมพันธ์ ใช่คุณหรือเปล่า จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คนใดคนหนึ่งหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคะ เรามาดูในมิติรักความสัมพันธ์ที่1กัน ความรักความสัมพันธ์ที่1ชาวราศีสิงห์ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เกณฑ์ดวงชะตาความรักของคุณอาจจะตั้งต้นด้วยความไม่สมหวังในช่วงของเดือนมิถุนาดังนั้นมิติรักที่1ต่อให้ คุณเหงาคุณอยากมีความรัก หรือคุณ เขาเรียกว่าห่างหายจากประสบการณ์ความรัก เขาเรียกว่าเป็นโสดมานาน หรือว่าไม่มีแฟนมานานแล้วนะคะ หรือผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจ หรือประสบการณ์ความรักที่ไม่ดี จะเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆหรือผ่านมานานแล้วก็ตามนะคะการใช้ชีวิตของคุณจากนี้ในเดือนมิถุนายนนะคะ คุณก็ยังเอาจริงๆใจคุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ต่อให้ บางดวงชะตาบางเกณฑ์บางวาสนาในมิติรักที่หนึ่งอาจจะมีใครเข้ามา แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนบุคคลทั่วๆไป ถ้าคุณมีความเข้มแข็งเป็นตัวตั้งต้น คุณจะเข้าใจกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนาก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดี แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นความรักจากจร เป็นความรักที่ เขาเรียกว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะนั่นหมายความว่าต่อให้คุณมีความรักต่อให้คุณแอบรักหรือใครมารักคุณในช่วงเวลาเดือนมิถุนายน มันจะอยู่ในใจของคุณว่ามองว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะมีเหตุผลของมิติที่1อะค่ะว่าเพราะอะไรถึงเป็นไปไม่ได้1เพราะว่าฐานะต่างกัน2รู้สึกว่าประวัติเขาไม่ดี3ประวัติเราในเรื่องของความรักจบไม่สวยมาหลายรอบอันนี้แหละค่ะเขาถึงได้เรียกว่ามิติรักที่1ยังคงไม่สมหวังในความรักยังคงมีในเรื่องของความคลุมเครือความรู้สึกไม่สบายใจแม้จะมีรักแต่ก็ไม่สบายใจมันจึงเกิดเป็นความย้อนแย้งเกิดขึ้นในมิติรักที่1เอาเป็นว่าคนที่เจอมิติรักที่1อยู่รู้สึกคลุมเครือรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่าควรมีความรักดีไหมรู้สึกอะไรแบบนี้อาจารย์วาสนาแนะนำว่า พักหัวใจก่อนคุยกับหัวใจตัวเองดีๆปรึกษาตัวเองดีๆว่าอยากมีความรักหรือเปล่าความรักมันอาจจะจบแบบไม่ happy ending ก็ได้ความรักอาจจะแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้ตรงนี้ค่ะคุณเป็นคนที่คิดมากเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่ค่อนข้างมีกำแพงกับความรักกลัวเจ็บกลัวพัง เหมือนประสบการณ์ที่ผ่านมาดังนั้นในมิติรักที่1ยังยืนยันว่าถ้าคุณอยู่ในลักษณะและอารมณ์ความรู้สึกประมาณนี้ยังคงครองโสดอยู่ค่ะในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะยังคงครองโสดอยู่ไปต่อค่ะ มิติรักที่2ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะเป็นลักษณะแบบไหนถ้าเป็นมิติรักที่2ใช่คุณหรือเปล่าคะคนโสดจ๋ามิติรักที่2ค่ะมีเกณฑ์พบเจอความรักตามโชคชะตาวาสนาเขาเรียกว่ากรรมสัมพันธ์ที่ผูกกันมากรรมดีกรรมดีหรือกรรมชดใช้หรือความคู่สัมพันธ์อะไรก็ตามมันมีเหตุให้คุณต้องเจอกันเป็นความรักที่มีเหตุการณ์เจอกันและเป็นความรักที่คุณเขาเรียกว่า จะอยู่ในเกณฑ์ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยกับ เคยเจอกันเคยเป็นเพื่อนกันมาแบบเก่าก่อนเคยรู้จักกันมาแบบเก่าก่อนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะจับพลัดจับผลูจะต้องมาคุยกันแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นความรู้สึกดีๆเขาเรียกว่าไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้แต่ถามว่าในความสัมพันธ์ในรูปแบบที่2มิติที่2เนี่ยมันเป็นความสุขไหมมันเหมือนกับว่าคบเพื่อแก้เหงาอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่มีใครอ้าวเฮ้ยไม่มีใครเหรอเรามาคุยกันแล้วไปด้วยกันรอดไหมไม่น่าจะไปด้วยกันรอดเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นจังหวะชีวิตที่อยากมีอ่ะมันจะเป็นคู่ผ่านซะมากกว่าในช่วงที่เข้ามาในช่วงของเดือนมิถุนาดังนั้นนะคะความรักในกลุ่มมิติที่2นี้นะคะจะเป็นความรักแบบมันมีเกณฑ์ต้องได้เจอกันมีเกณฑ์ต้องใช้ชีวิตหรือมีเกณฑ์ที่มีความสัมพันธ์กันแต่มันไม่ยั่งยืนมันเป็นคู่ผ่านที่เข้ามาในชีวิตอีกคนหนึ่งนะคะเหมือนเราอะค่ะมีแฟนคบกันเดือน2เดือน3เดือนแล้วก็ต้องเลิกลากันไปด้วยเหตุผลเขากันไม่ได้หรืออะไรก็ตามนะคะหรือว่าเขาปันใจหรือเราปันใจอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าต่างคนต่างต้องแยกย้ายไปเรียนไปศึกษาต่อต่างแดนไม่มีเวลาให้กันก็คือจบกันดีกว่าจะด้วยดีด้วยไม่ดีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าคุณมีเกณฑ์เจอคู่แต่เป็นคู่ผ่านที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้ให้ได้แบบ เหมือนได้ใช้ชีวิตร่วมกัน บางคนก็เรียกว่าแก้เหงา คบเพื่อคลายเหงา หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าคู่นี้จะความสัมพันธ์ในช่วงที่เข้ามาในเดือนมิถุนาอาจจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ในมิติที่ 2 กับมิติที่ 1 เพราะว่าความรักของคุณเราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดมันเป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ ดังนั้นคนโสดมิติ 1 กับคนโสดมิติ 2 ต้องระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่มิติ 2 บางทีก็ฝืนไม่ได้เพราะเป็นชะตาชีวิตที่จะต้องมาเจอนะคะ ทีนี้เรามาดูกันมิติรักที่ 3 ใช่คุณหรือเปล่า มีโอกาสเป็นคุณหรือเปล่าคะ ราศีสิงห์นะคะ ในมิติรักที่ 3 คนโสดนะคะ จะมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ มาในรูปแบบมิติที่ 3 1 ถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ชักนำก็จะเป็นเพื่อนชักนำมา คือคุณจะต้องผ่านการมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาในความสัมพันธ์ และถามว่าดีไหมดีด้วย ยิ่งโดยเฉพาะเพศแม่หรือว่าคนที่อายุมากกว่า มีศักดิ์เป็นแม่ มีศักดิ์เป็นพี่ คือมีศักดิ์ที่สูงศักดิ์กว่าคุณนะคะ แต่มีวัยที่สูงวัยกว่า อันนี้ค่ะ เขาจะชักนำคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก ก็น่าจะได้เจอคนที่เอาใจใส่นะคะ ดังนั้นมิติที่ 3 มีเกณฑ์สมหวังที่สุดนะคะ ในเรื่องของคนโสด ถ้าดวงชะตาคุณมาพ้องต้องกันกับรูปแบบมิติที่ 3 นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่รู้จะไปสอดคล้องหรือว่าตรงกับคุณไหม หรือถ้าคุณกำลังมีใครแนะนำพ่อสื่อแม่ชักน่ะกำลังแนะนำให้คุณอยู่ นั่นหมายความว่าตรงตามที่อาจารย์บอกมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีๆค่ะ คนที่จะมาแนะนำคุณถ้าเป็นผู้หญิงจะยิ่งดีใหญ่นะคะ อย่างที่บอกค่ะ วัยวุฒิสูงกว่า หน้าที่การงานดีกว่าสูงศักดิ์กว่า อาจจะเป็นแม่เป็นพี่สาวเป็นน้าอะไร แต่ต้องมีอายุที่มากกว่าคุณนะคะ กับเกณฑ์ที่ 2 ค่ะ ถ้าเป็นพ่อสื่อแม่ชักก็คือ ถ้าเป็นพ่อสื่อก็ต้องเป็นอายุมากเช่นเดียวกัน มีความเมตตานะคะ แต่ถ้าเป็นพ่อสื่อเนี่ยก็คือมาเจอกันด้วยบังเอิญ มาเจอกันด้วยงาน แล้วเขาแนะนำให้คุณรู้จักกันจนสุดท้ายกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือถ้าเป็นเพศที่ 3 นะคะ ก็คืออาจจะเป็น เขาเรียกว่าเพศทางเลือกนะคะ เป็นเขาเรียกสตรีข้ามเพศนะคะ ผู้หญิงข้ามเพศ หรือว่า ผู้ชายที่มีความระไม้ มีความเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาแนะนำเขาก็ต้องมีวัยที่สูงกว่าคุณ เพราะเขาจะชี้นำทางคนที่ดีมาให้ คือคุณจะได้ความรักจากพ่อสื่อแม่ชักในคนที่เขาเอ็นดูคุณนะคะ ไม่จำกัดเพศนะคะ ไม่หญิงไม่ชาย หรือว่าเพศที่ 3 ถ้าเขาแนะนำมาให้คุณลองดู อย่าเพิ่งปฏิเสธ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดีที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ เพราะว่าเขาจะแนะนำคนที่ดีมาให้พอสมควรเลยนะคะ ทีนี้ในรูปแบบทั้ง 3 มิติความรักความสัมพันธ์นี้เป็นภาพรวมเป็นองค์ประกอบใหญ่เท่านั้นไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ถ้าให้อาจารย์พูดง่ายๆนะคะ อาจารย์วาสนาจะพูดว่าถ้าคุณ มีคนเดินเข้ามาหาอาจารย์ 3 คน เป็นราศีสิงห์ทั้ง 3 คน คนแรกไม่น่าจะมีความรัก เพราะว่าไม่น่าจะมีเลย คนที่ 2 มีความรักมีเกณฑ์ต้องเจอแต่มันไม่ถาวรนะคะ แล้วคนที่ 3 มีการจบแบบได้คบหากันยืดยาว เพราะเป็นคู่ที่ดีนะคะ มีคนคัดกรองมาที่ดี ดังนั้นจะมีคนสมหวังแบบพีคจริงๆแค่คนเดียว 2 ต่อ 1 เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะเสริมอะไรดวงชะตาของคนที่เกิด ราศีสิงห์กันบ้างนะคะไพ่จะบอกอะไรบ้างนะ ไพ่ใบนี้โอ้โหผู้ใหญ่ใจดีแน่นอนค่ะคนสมหวังจะเป็นเกณฑ์ของผู้ใหญ่ใจดีแล้วแหละที่จะข้ามก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะใบต่อไปค่ะ นางงามโอ้ใบต่อไปค่ะ สิ่งที่ทำนะคะอาจารย์บอกแบบนี้ค่ะ มั่นใจในตัวเองไว้นะคะคนที่กำลังอยู่ในมิติรักที่1นะคะมั่นใจในตัวเองไว้ถ้ารู้สึกไม่สบายใจอย่าเพิ่งมีความรักนะคะมั่นใจไว้คนสวยบางคนก็แบบว่าสวยมากก็หาคนจีบยากเพราะฉะนั้นอาจจะมีดวงมีคนเข้ามาแต่อาจจะไม่ถาวรคนที่มีผู้ใหญ่แนะนำนะคะจะประสบความสำเร็จที่สุดค่ะนี่เขาจัดอันดับให้แล้วนะคะอ่ะส่วนใครอยากทำบุญหนุนดวงชะตาในเรื่องของการเสริมดวงความรักคนราศีสิงห์นะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงไม่ว่าความรักรูปแบบไหนอาจารย์แนะนำนะคะให้คุณทำบุญกับเพศแม่ก็คือทำบุญกับคุณแม่นั่นแหละค่ะคุณแม่คุณย่าคุณยายนะคะคุณตาก็ได้หรือใครก็ตามที่มีพระคุณกับคุณที่เป็นเพศหญิงได้ยิ่งดีให้คุณทำบุญกับเขาทำบุญด้วยการซื้อของอร่อยให้เขาทานนี่แหละค่ะแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจก็อธิษฐานจิตในใจว่าเรามีความสุขจังเลยได้ซื้อของให้คุณแม่อย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้บุญกุศลที่เราได้ซื้อของอร่อยให้คุณแม่เนี่ยนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงและขอให้เรามีความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตเขาเรียกว่าเป็นการให้ความสุขแล้วก็ได้รับความสุขซึ่งกันและกันและเฉพาะดวงด้วยนะสมพงษ์ดวงสมพงษ์ดวงชะตาสมพงษ์ราศีในด้านความรักและสมพงษ์เดือนมิถุนายนโดยเฉพาะของชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะค่ะอันนี้คือภาพรวมอาจารย์บอกว่าเคยมีคนแชร์คลิปอาจารย์นะคะเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาเป็นคนโสด เป็นสุภาพสตรีแชร์คลิปนี้ออกไปบังเอิญคุณสุภาพบุรุษก็ดันราศีเดียวกันกดหัวใจให้เกิดการทักทายกันก็กลายเป็นแฟนกันเกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะดังนั้นแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูอาจารย์เชื่อว่ามันอาจจะเป็นสะพาน ข้ามไปสู่ความมีคู่ให้กับคุณก็ได้ใครก็อยากจะติดตามคุณก็ได้โดยบังเอิญก็ได้เพราะเราไม่รู้คลิปนี้จะผ่านไปสู่สายตาใครบ้างอาจารย์เชื่อว่าแชร์คลิปนี้แล้วคุณอาจจะได้พบเจอความรักที่เป็นความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต ตามดวงก็ได้นะคะเป็นความบังเอิญที่ไม่ได้บังเอิญเขาอาจจะขีดเส้นมาแล้วก็ได้มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับค่ะติดตามอาจารย์ได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์หรือดูดวงส่วนตัวความรักใช้วันเดือนปีเกิดทักถามมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จัดคิวให้นะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะยาวๆหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะลองทักถามมาวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ